ที่ ขึ้นเขา พรหมโยนี ที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร บันได ประมาณสองร้อยขั้นประมาณนี้ ก็ เหนื่อยพอได้ พอได้ พอได้เหนื่อย เส้นทาง เด็กเขาก็ไม่เหนื่อย ขึ้นประจำ อืม เด็กก็ขึ้นประจำ
चल गया लाइटिंग वाला।
No, no, no. No, no, no. No, no, no. สุดยอด สุดยอด โอ้โห ขาตึงเลย
นะ
ขาตึงเลย
ขาตึงเลย ไม่ต้องมานานนะนะ เคยนะ เขาก็จะตาม ตามพูดมาเที่ยวเรื่อยนะ
ก็เหนื่อย ธรรมดา โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย
เดี๋ยวอ้นกับเจ้าแมงก็เคยชี้ผมนะ เอาผมอยู่นี่ เดินขึ้นเหนื่อยนะ
อันนั้นมันขึ้นไปทางนู้นอันนี้ของเราออกทางซ้ายมือ
เหรอ
ครับคนละ
ตรงนู้นหนักกว่าใช่ไหม
ครับหนักกว่า
ผมบอกโอ้เป็นทางขั้นนะบอกเฮ้ย
ไม่ถึงของเราไม่ถึง
ตรงนู้นถึงเหรอ
ครับ มันคนละที่กัน
บอกพระขึ้นไปก็ร้อง
ใช้ความเพียร
<laughs> นู่นนะวิว
สุดยอดเลย ต้องค่อยๆหายใจ ก็มีต้นคูณนั่นนี่ คูณเสียงแคน แต่มาคณะทัวร์เขาไม่มา มันเหนื่อย
มาไหม ไม่มา
ไม่ เหนื่อย
ขึ้นเหนื่อยนะ แล้วยิ่งมีคนแก่ๆ
เกี่ยวเสร็จ
เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นมานะ แปดสิบไม่ต้องขึ้นนะ
หมดสภาพเลย ขนาดเรายัง เหนื่อยเลย
ไหนยังแหกเลย โอ้โห
ไม่ธรรมดา
นี่ขึ้นได้ยังเนี่ยอาจารย์
ใกล้แล้วนี่ข้างหน้านี่แป๊บเดียว นี่ ฝนนี่ก็ ก็ป้ายแดงๆก็ จบละ ถึงแล้ว เขาเขาก็รู้ป้ายิ่งโหดกว่านี้
โอ้
เขาก็รู้ป่า
รู้ป่ะ
พันเจ็ดร้อย อันนี้ก็ประมาณสองร้อย
เขารู้ป้ามีอะไรอาจารย์
เก็บสรีระของมหากัสสปะ
โอ้ เออน่าเลย รู้ป่ะ
ไปนั้นก็ประมาณ หนึ่งกิโลเอ้ย หนึ่งชั่วโมง
ขึ้นนะเดินนะเด็กหนุ่มนะ
เดินหนึ่งชั่วโมง
เดินชั่วโมง พื้นราบนี่สี่โลนะ
เหมือนเดินแบบนี้แหละ
นะ
ไปแล้วก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปขึ้นตามป่า ตามป่า กับคุณลูกป่า เก็บสรีระของมหากัสสปะ อันนั้นต้องใช้ความเพียร เยอะ เพียรเยอะ
देखल चीजबा मतलब न नुकसान न करा
แต่นี้ก็ไม่เท่าไหร่ของเราไปนิดเดียว แต่ก็เหนื่อยพอได้
ได้
นี่ถึงแล้ว เลยนี่ก็เลี้ยวซ้าย
जय गुरुजी। मंकी दाम दीजिए थोड़ा, मंकी दाम है गुरुजी, गुरुजी मंकी दाम है तो दीजिए गुरुजी,
ขอแต่ยามอง
गुरुजी मंकी माम।
กิบาม อีกนิดเดียว อ่ะพี่อ่ะพี่ มันบอกให้นั่ง อ่ะพี่ฮะพี่จ่ายครับ จ่ายครับ จ่าย กำลังจ่ายอ่ะพี่ฮะพี่ อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะพี่ come back นะ
ไม่ขี่แล้วเหรออาจารย์
นี่เป็น ทางไป ที่ แสดง อาทิตตปริยายสูตร นี่เป็นสถานที่ พระพุทธเจ้า แสดงอาทิตตปริยายสูตร โปรดชฏิลสามพี่น้อง แล้วก็บริวาร ก็คืออุรุกัสสปะขยากัสสปะ นาทีกัสสปะ มีบริวาร ได้ มาฟังธรรม อาทิตตปริยายสูตรพูดถึง ไฟสามกอง ไฟที่ชฏิลสามพี่น้อง ได้ บูชา ยัง ยังสู้ไฟ สามกองไม่ได้ เรียกไฟ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ ราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาชฎิลสามพี่น้อง พอได้ฟังธรรม แยกแยะ ว่าไฟ ภายนอกยังสู้ไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะไม่ได้ ก็ทำให้ ท่านได้ สำเร็จอรหันต์ที่ตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ สำคัญต่อพุทธศาสนาเป็นสถานที่ เราควรที่จะมา บูชาสักการะ ที่เขาพรหมโยนีเอาบันไดก็ประมาณ สองร้อยขั้นประมาณ ก็ถือว่าขึ้นมา บูชาสักการะ ในสถานที่ เราได้รู้ได้เข้าใจในหลักของ ไฟไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะถ้าเราดับไฟสามกองนี้ได้ เราก็สามารถที่จะ สำเร็จอรหันต์ได้ ถือว่าเป็น ที่สำคัญที่เราควรที่จะ มารู้มาเห็นแล้วก็มาบูชาสักการะ ใน ที่ห่างจากขยาก็ประมาณแปดกิโล เราได้มาบูชาสักการะ สถานที่ แสดงธรรมแล้วก็มีพระอรหันต์ เกิดขึ้น หนึ่งพันสามรูปนี่ที่ตรงนี้ ถือว่าที่ที่สำคัญ เราก็ได้มาบูชาสักการะ ให้เป็นสิริมงคลเป็น สิ่ง ชีวิตที่ ได้มาพบเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนา ได้มาบูชาสักการะก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล ที่ทุกท่านควรที่จะมา แล้วก็ได้ปฏิบัติ ดับไฟไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งโมหะ เมื่อเราดับไฟสามกองแล้ว เราก็จะได้ พ้นทุกข์ พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ได้ไม่ต้องกลับมา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร